จากคลิปดูเหมือนว่าคุณฟ้าใส อดีตเซเลบชื่อดัง ปลายลิ้นนางฟ้าได้เมามาอย่างหนักนะครับ
ฟ้าใส นั่น หนูจริงๆเหรอ
ถ้าเมาก็กลับไปนอนบ้านไม่ใช่ยุ่งกับผัวคนอื่นออกไป
ใช่ค่ะ
อุตตะ โอ้ ชายคนที่หนึ่งเข้าไปประคองกอด โอ้ ชายคนที่สอง เข้าไปแย่งชายคนที่หนึ่งอุ้ย นี่มันศึกชิงนางหรือเปล่าครับเนี่ย ชายคนสุดท้าย ไฮโซชื่อดัง ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับหล่อมาก คุณตั้มแห่งเลิศรส จนตอนนี้นะครับ ได้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งหนึ่งหญิงสามชายและกลายเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาทันทีเลยนะครับโอ้ยโอ้ย
ไม่ว่าความจริงจะเป็นยังไง ชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของเลิศรสก็ป่นปี้ไปหมดเพราะเธอ ทุกคนเขารู้ว่า เธอคบกับน้องชายฉัน คบซ้อนกับอาทิตย์ แถมยังคุณพยัคฆ์ด้วย
พี่ฤดีกำลังเข้าใจผิดนะคะ เหตุการณ์ทั้งหมดเมื่อคืนคือการจัดฉากให้ดูเหมือนฟ้าใสเมาเหล้า ทั้งๆที่ความจริง นายพยัคฆ์มอมยาฉัน แล้วก็พยายามจะลวนลามฉัน
นี่เธอกำลังใส่ร้ายคุณพยัคฆ์เขา
ทำไม ลูกถึงคิดว่า นายพยัคฆ์ไม่ได้ทำอย่างที่ฟ้าใสเขาพูดล่ะ
ก็ภาพมันฟ้องนี่คะคุณพ่อ แถมคนในร้านก็เป็นพยานกันหมด ว่าเกิดอะไรขึ้น เมาแล้วอ่อยผู้ชายไปทั่ว
คนถูกเป็นผิด คนผิดเป็นถูก นี่แหละครับพี่ ที่เรียกความถูกต้อง
นี่ ตั้ม นายเชื่อฟ้าใสอีกเหรอ นายจะหูหนวกตาบอดไปถึงไหนทนคบอยู่ได้
พี่ไม่มีสิทธิ์มาตัดสินใจแทนผมนะครับ ว่าผมจะเลือกใครคบใคร
ฤดี ไม่ตัดสินใจเร็วไปหน่อยเหรอ อย่าลืมนะ ฟ้าใสเป็นคนช่วยชีวิตนายตั้มเอาไว้อะ
ถ้าฟ้าใสจะมีบุญคุณที่เคยช่วยเหลือตั้มหนูไม่เถียงค่ะ แต่เราก็ตอบแทนบุญคุณกับครอบครัวฟ้าใส มามากแล้วนะคะคุณพ่อ มากเกินพอแล้วด้วย หรือว่าไม่จริง
จริงอย่างที่พี่ฤดีพูดนั่นแหละค่ะ ว่าฉันมันเป็นตัวซวย อยู่ที่ไหนก็พาคนอื่นซวยไปด้วย งั้นฉันขอไปเอง เรื่องนี้มันจะจบสักที
ฟ้าใส เธอไม่ผิดนะ ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้เลย
คุณอย่าห้ามฉันเลยค่ะ ฉันตัดสินใจแล้ว ลาก่อนนะคะคุณตั้ม คุณลุงหนูลานะคะ
ตั้ม ปล่อยเขาอยู่คนเดียวตามลำพังสักพักนะ ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง เชื่อพ่อ
ครับพ่อ สะใจแล้วใช่ไหมครับพี่ฤดี นายก็เหมือนกันพยัคฆ์ ทำอะไรไว้ ย่อมรู้อยู่แก่ใจ
BUGABOOINTER